สวัสดีครับผม Bosswin ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอด้วยแอป KineMaster นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะสอนวิธีการเอานะครับ material นะครับ material ที่ผมส่งให้ในห้องนะครับก็คือ อุปกรณ์นะครับหรือว่าวัตถุดิบที่จะใช้ในการสร้างคลิปวิดีโอ ซึ่งมีอยู่ 3 อย่างนะครับอันดับแรกคือจะเป็นคลิปวิดีโอที่เป็น คลิปที่เราใช้ในการทำโฆษณานะครับอันดับที่ 2 ก็คือเป็นคลิปวิดีโอ footage นะฮะอันที่ 3 ก็คือจะเป็นนะรูปภาพที่เป็นฉากนะครับจะเป็นสีเขียวๆนะครับก็ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดไว้ก่อนนะครับอยู่ในห้อง วิชาการนะฮะ จากนั้นพอดาวน์โหลดเสร็จครับให้มาเปิดที่แอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะครับที่ชื่อว่า KineMaster ครับนะฮะนี่คือแอป KineMaster นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามากดที่ตรงนี้นะครับ ให้เรามากดที่ตรงนี้นะครับเนี่ย กดที่สร้างวิดีโอใหม่นะครับจากนั้นมาที่ขนาดวิดีโอครับเป็น 4:5 นะครับ เราก็จะได้นะครับ หน้าจอนี้แบบนี้ขึ้นมานะครับนี่คือขนาดพื้นที่ที่เราจะใช้ในการทำงานนะฮะ แล้วทีนี้นะครับให้เราทำการนำเอาวิดีโอนะครับที่เป็น footage นะครับที่เป็นรูป ถนนหนทางนะครับที่มีรถวิ่งนะครับเข้ามาก่อนนะครับโดยเรามากดที่ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ชื่อว่า Media นะฮะ กดที่ Media ปุ๊บนะครับเราก็ไปเอานะครับ วิดีโอเราเข้ามาครับวิธีค้นหาวิดีโอนะให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็น วิดีโอครับเราก็จะค้นหาเฉพาะวิดีโอได้ง่ายนะครับ จากนั้นเราก็มาที่นะฮะตรงไหนครับ มาที่ ตรงนี้หรือเปล่าที่เราดาวน์โหลดมาครับวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เดี๋ยวผมค้นหาแป๊บหนึ่งเราดาวน์โหลดมาจากตรงไหน ตรงนี้นะครับเราดาวน์โหลดมาปุ๊บ เราก็จะเห็นว่านะครับมีวิดีโอนี้ที่ผมส่งลงในห้องนะครับ กดที่วิดีโอนี้ครับ จะเห็นได้ว่านะครับวิดีโอที่นะครับนำเข้ามาใส่ใน พื้นที่ตรงนี้นะครับจะมีขนาดไม่เท่ากันเพราะว่า ผมได้ตั้งขนาดวิดีโอพื้นที่ตรงนี้ครับไว้เป็น 4:5 แต่วิดีโอที่เอาเข้ามาครับเป็นขนาดนะครับ 16:9 เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการขยายวิดีโอนี้นะครับ ให้มีขนาดพื้นที่เต็ม ให้เรามากดที่นะครับ ไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับตรงที่ layer ตรงนี้ฮะ แต่ปุ๊บมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองและฝั่งนี้จะมี คำสั่งออกมาครับให้เรามากดตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับที่ชื่อว่า Zoom and Pan นะครับ กดปุ๊บ เขาจะขึ้นสี่เหลี่ยมขึ้นมา2สี่เหลี่ยมครับ ให้เรามาแตะที่นะครับเครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วมันจะมีเส้นนะครับโยงกันแบบนี้นะ จากนั้นให้เรามาทำการขยายพื้นที่ตรงนี้ครับโดยใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ครับขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ขยายให้มันใหญ่ขึ้น นะฮะให้เต็มแบบนี้เลยนะครับเต็มหน้าจอเลยนะฮะ ขยายให้เต็มหน้าจอเลยนะครับ จากนั้นเราก็เลือกตำแหน่งครับ คือเราจะวางนะครับขอบถนนเนี่ยนะครับ ให้มันมาชิดทางด้านนี้เพื่อให้ เวลาเอาวิดีโอนะครับหรือว่าเอารูปป้ายเข้ามาใส่นะครับมันจะเหมือนว่า ป้ายนั้นนะครับ วางอยู่ข้างถนนนะครับเราจะเลื่อนมาแบบนี้นะ ฮะ มาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ทำให้ใหญ่ทำขยายนิดนึงครับ นี่คือองค์ประกอบนะครับก็จะประมาณนี้ครับนะฮะข้างบนนะครับข้างบนเนี่ยคือตึกนะครับเนี่ย จุดสิ้นสุดของวิดีโอจะอยู่ประมาณนี้นะครับข้างบนนี้ไม่ใช่นะเราจะเลื่อนตัวนี้ขึ้นไปให้มันถึงข้างบนนะครับ ถ้าหากใครคิดว่านะครับตรงนี้นะครับมันทำงานยาก พื้นที่มันเล็กนะครับแล้วมันมองยากให้เรามาแตะตรงนี้นะครับ แตะตรงนี้ แล้วมันจะใหญ่ขึ้นครับ แตะตรงนี้นะครับแล้วมันจะใหญ่ขึ้น จากนั้นเราก็จะเห็นภาพชัดเจนครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับให้เรามากดเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับเพื่อนะครับ ยืนยันคำสั่งนะครับกดปุ๊บนะฮะกดปุ๊บเรียบร้อยครับ จากนั้นนะฮะให้เราทำการนะครับเอาป้ายเข้ามานะครับ โดยกดมาที่ layer นะครับกดมาที่ layer นะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นให้เรา ย่อตรงนี้ให้มันเล็กลงก่อนปุ๊บ แล้วทีนี้นะครับ ให้เรามาดูก่อนว่าไอ้วิดีโอ footage เนี่ยหรือวิดีโอ background นี่นะครับ มันมีความยาวนะครับแค่6วินาทีเองนะครับ แต่วิดีโอโฆษณาที่เราจะเอามาใส่ครับมันมีความยาวถึง1นาทีเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้มันไม่สามารถ ยืดหรือว่าทำให้มันยาวขึ้นไปได้ครับ แต่เราสามารถที่จะ Copy ตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นให้มันยาวขึ้น Copy แล้วเอามาต่อกันให้มันยาวขึ้นยาวขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ วิธี Copy ก็คือนะครับ ให้เราทำการ เราต้อง Copy ก่อนนะครับ Copy ไว้2อันก่อนนะครับให้มันมี2วิดีโอก่อน เพราะว่า เวลาเราเอาวิดีโออื่นเข้ามาครับมันจะได้ไม่ปรับนะฮะปรับไม่ยาก วิธี Copy นะครับให้เราแตะที่ตรงนี้ครับปุ๊บ มันจะขึ้นสีเหลืองแบบนี้นะฮะแล้วเรามาที่ตรงนี้ครับ3จุดตัวไข่ปลาตรงนี้แตะเข้าไปครับแล้วเลือกคำว่าคัดลอกครับ เราจะเห็นว่ามีวิดีโอขึ้นมานะครับ1วิดีโอนะครับ ซึ่งมันจะยาวต่อกันมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็จะมา Copy ตรงนี้ เพื่อให้มันยาวมาทางนี้นะฮะแต่ก่อนอื่นที่จะ Copy เราไม่รู้ว่าความยาววิดีโอมีเท่าไหร่ ให้เราไปเอาวิดีโอที่จะเป็นโฆษณาของเรานะครับเข้ามาก่อน ก่อนอื่นนะครับเราจะเอาโครงป้ายเข้ามาวางก่อนว่าโครงป้ายนะครับมันควรจะมีขนาดไหนวิดีโอจึงจะปรับขนาดได้พอดีนะครับ ให้เราแตะมาที่ตัว layer นะครับ แล้วเลือกไปที่ แตะมาที่ layer นะครับแล้วเลือกไปที่ ตัว media นะครับกดที่ media ครับ จากนั้นเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นรูปภาพครับ เราก็จะเห็นรูปภาพ แล้วทีนี้เราก็มาดูว่ารูปภาพเราอยู่ไหนฮะ เราแตะดูตรงนี้ไหม ตรงนี้ไม่ใช่นะฮะ เราแตะใหม่ครับ media นะครับ รูปภาพ รูปภาพอยู่ไหน รูปภาพลายอยู่นี่หรือเปล่า ไม่อยู่นี่นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวขอหาก่อน ดาวน์โหลดอยู่นี่ไหม ไม่ได้อยู่นี่ อยู่ไหนอยู่นี่ไหม โอเคครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะ จากนั้นเราก็แตะครับ เราก็จะได้รูปป้ายเข้ามานะครับจากนั้นให้เราทำการ ลบพื้นที่สีเขียวออกโดยใช้คำสั่งนะครับ โดยใช้คำสั่ง chroma key ตรงนี้นะครับ คำสั่ง chroma key จะอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีเรียกคำสั่งครับ นะฮะโดยปกติแล้วถ้าทุกคนไปแตะที่อื่นนะมันจะไม่ขึ้นนะ ทุกคนต้องมาแตะที่ layer ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับให้มันขึ้น เป็นกรอบเป็นเส้นสีเหลืองแบบนี้ก่อนจากนั้นจะมีคำสั่ง chroma key ตรงนี้ครับเดี๋ยวมันอาจจะวิ่งไปนะ เดี๋ยวผมเลื่อนก่อนหาเลื่อนหาก่อนนะฮะนี่ไง chroma key ครับแตะเข้าไปที่ chroma key ครับ แล้วเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับเปิดปุ๊บเห็นไหมครับ สีเขียวก็จะหายไปนะฮะจากนั้นเราปรับให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วทีเนี้ยเราก็ทำการ กดเครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่งครับเรียบร้อยครับ ให้เราปรับนะครับ ปรับตำแหน่งโดยแตะที่ layer ตรงนี้ครับปรับตำแหน่งขยายให้มีขนาดใหญ่นะครับพอสมควรตามที่เราต้องการครับและให้มันวางอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม ประมาณนี้ครับ ผมจะวางอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าให้ดูเหมือนว่า ตัวป้ายโฆษณาเนี่ยวางอยู่นะครับอยู่ข้างทางนะฮะอยู่ริมทางอยู่ตรงฟุตบาทแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานำเอาวิดีโอโฆษณาของเราเข้ามาใส่ครับ นะฮะให้เรามาแตะที่ layer media อีกครั้งหนึ่งครับ layer ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ media ครับ แล้วเราเลือกหาวิดีโอของเราเลยนะครับ เปลี่ยนให้เป็นวิดีโอนะครับจะได้ค้นหาง่าย จากนั้นมาที่วิดีโอตรงนี้ครับ วิดีโอที่เราทำเตรียมไว้นะครับ ผมเอาวิดีโอนี้ ได้วิดีโอมาแล้วครับแต่ทีเนี้ยไอ้ตัววิดีโอตรงนี้นะครับ เราต้องการให้มันอยู่หลังป้ายโฆษณาเพื่อให้มันเป็นนะครับเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบของป้ายโฆษณาครับ เราก็ทำการนะครับ ย้ายไอ้วิดีโอตรงนี้ให้ไปอยู่หลังป้ายโฆษณา ทำยังไงครับ มี2แบบก็คือนะครับ ย้าย layer นี้นะครับ layer วิดีโอนี้นะครับให้มาอยู่หลัง layer ตรงนี้นะฮะ ทำได้หลายวิธีนะครับโดยเราแตะที่ layer นี้ก็ได้ครับ layer วิดีโอนะครับแล้วมาแตะที่3จุดตรงนี้ครับ แล้วเลือกเป็นนะครับเลือกไปนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ วิดีโอก็จะขยับไปอยู่ด้านหลังป้ายแล้ว จากนั้นให้เราทำการนะครับ ลดขนาดนะครับลดขนาดลง ถ้าหากนะครับ ทำยากพื้นที่ตรงนี้มันเล็กนะครับเรามองยากครับให้เรามาขยายตรงนี้นะครับ ขยายปุ๊บมันจะใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ เราก็จะได้ทำงานง่ายครับ ให้เราทำขอบบนขอบล่างนะครับเท่ากันก่อนนะฮะ ตรงนี้นะครับขอบบนขอบล่างเท่ากันก่อน แล้วทีนี้มันจะมีส่วนเกินออกมาลองกดเครื่องหมายถูกดูครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีขอบเกินออกมาครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดนะครับ เรามาทำการแตะที่วิดีโอนะครับ แล้วขยายขึ้นมาอีกนิดนึง โอเคครับ จากนั้นเราจะเก็บขอบตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเลื่อนตำแหน่งให้พอดีก่อน เราจะเก็บขอบตรงนี้เพื่อให้มันสวยงามครับให้เรามาที่คำสั่งตรงนี้ครับมันจะมีคำว่า crop นะครับกดคำว่า crop แล้วก็เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์แล้วนะครับแล้วเรามาที่มุมนะครับมุมของวิดีโอนะครับแล้วก็แตะค้างครับ แล้วก็ลากเข้ามา นะฮะฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ส่วนที่มันเกินออกมาครับลากเข้ามาครับ คือเป็นการตัดให้มีขนาดพอดีนะครับ ให้มันอยู่หลัง กรอบป้ายตรงนี้เพื่อที่จะทำให้ดูเหมือนว่า วิดีโอนี้อยู่ในกรอบนะครับไม่ได้เกินขอบนะครับของป้ายออกมานะครับตรงนี้ จากนั้นนะครับ ยืนยันคำสั่งครับโดยกดมาที่ตรงนี้ฮะเครื่องหมายถูกครับยืนยันคำสั่งตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับลองดูลองเลื่อนดูนะโอเคนะครับได้แล้วนะครับ แล้วทีนี้นะครับ แล้วทีนี้จะเห็นว่านะครับไอ้วิดีโอเนี้ยนะครับความยาวไม่เท่ากัน พอเราเล่นไปนะครับเห็นไหมครับเล่นไปปุ๊บ เฮ้ย ไอ้ตัวป้ายหายไปไหนเห็นแต่วิดีโอนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะจัดการตรงนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะจัดการตรงนี้ครับ เรามาดูก่อนว่า วิดีโอหลักนะครับเนี่ย มันมีความยาวมากเลย แต่นะครับวิดีโอ footage คือ background เนี่ยมันมีแค่นี้เองครับ เพราะฉะนั้น เมื่อวิดีโอเล่นมาถึงตรงนี้ครับมันก็จะหยุด เพราะว่า มันไม่สามารถเล่นไปต่อได้เนื่องจากวิดีโอ background นะครับซึ่งเป็นตัวหลักเนี่ย ไม่ได้ยาวออกไปครับเราจะมาทำการ เพิ่มพื้นที่นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเป็นรูปภาพเราจะสามารถนะครับดึงตรงนี้ลากออกไปได้เลยครับ แต่เนื่องจากมันเป็นวิดีโอครับมันมีความยาวจำกัดครับเราไม่สามารถเลื่อนไปได้วิธีที่จะแก้ไขก็คือเราจะต้องมีการทำซ้ำครับคือ Copy วิดีโอนี้นะครับ2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้งเพื่อให้มันยาวขึ้นนะครับวิธี Copy นะครับก็เหมือนกับที่ผมอธิบายครั้งแรกครับให้เราแตะที่ layer วิดีโอที่เราต้องการนะฮะ จากนั้นเราก็มาที่มุมตรงนี้ครับ3จุดตรงนี้นะแล้วเราแตะคำว่าคัดลอกครับ นะฮะ เราแตะอีกครั้งก็ได้ครับนะฮะแตะ1ครั้งนะครับ เขาก็จะคัดลอกนะครับตัวแอปก็จะคัดลอกให้เรา1ครั้งนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูครับเลื่อนมาดูว่า คลิปที่เรา Copy ขึ้นมามีความยาวเท่ากับวิดีโอหรือยังนะครับ วิดีโอตัวจริงนะครับเท่านี้นะครับแต่อันนี้โอเคเกินมาแล้วครับเราลบทิ้งแตะค้าง แล้วเราก็มาเลือกที่ถังขยะครับ ก็เป็นการลบนะฮะ แต่จะเห็นว่านะครับความยาวของวิดีโอเนี้ย ยังเกินออกมาอยู่นะครับซึ่งมันเล่นเวลาเล่นไปปุ๊บนะครับ เห็นไหมป้ายนี้ก็จะหายนะครับ วิดีโอป้ายก็จะหายให้เราทำการลดขนาดของนี้กลับขึ้นมาอีกครับโดยแตะ ในวิดีโอ footage ตรงนี้ครับให้มีสีเหลืองนะครับแล้วก็แตะค้างลากกลับขึ้นมาครับ คือตัววิดีโอตรงนี้นะครับคือความยาวจะเท่ากับ เท่านี้นะครับ เราจะลากเพิ่มให้มันยาวเพิ่มไม่ได้แต่เราสามารถทำให้มันสั้นลงได้นะฮะ ก็ประมาณนี้ วิดีโอก็จะมีความยาวเท่ากันแล้วนะครับ จากนั้นนะฮะ จะเห็นว่านะครับ ไอ้ตัวโครงป้ายนะครับมันไม่มาด้วยมันอยู่แค่นี้เองนะครับ ตัวโครงป้ายนี้มันคือรูปภาพนะครับ รูปภาพตรงนี้ เราสามารถยืดมันออกได้นะครับเราไม่ต้อง Copy เหมือนกับวิดีโอตัวนี้ เพราะวิดีโอก็คือมันมีความยาวจำกัด มันไม่สามารถยืดได้นอกจากเราจะ Copy มันออกไปให้มีเยอะขึ้นเยอะขึ้นนั่นคือการเพิ่มความยาว แต่ถ้าเป็นรูปภาพครับอันนี้เป็นรูปภาพเราสามารถเพิ่มได้เลยครับ แต่ ให้ขึ้นสีเหลืองนะครับแล้วก็ลากออกเลยครับ ลากให้มีความยาวเท่ากับวิดีโอทั้งหมดเลยนะครับ ลากให้มีความยาวเท่ากับวิดีโอทั้งหมดเลยครับ ให้เกินไปก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเวลาวิดีโอมันทำงานจริงมันจะเล่นเท่ากับวิดีโอด้านบนตัวนี้เสมอครับ ตัวนี้มีความยาวเท่าไหร่มันก็จะเล่นเท่านั้นครับส่วนที่เกินออกมามันก็จะตัดทิ้งครับโอเคครบแล้วครับ นะฮะนี่คือภาพรวมนะครับ ดูขยายให้มันใหญ่ขึ้นครับปุ๊บ เราลองเช็คดู เพราะว่าการทำงานกับหน้าจอในบางครั้งนะครับตาเราอาจจะมองไม่เห็นทุกรายละเอียดนะครับเราก็สามารถขยายให้มันใหญ่ได้ครับเพื่อจะให้ มองเห็นทุกรายละเอียดนะครับ ลองเลื่อนเล่นดูครับ ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วนะครับ มาถึงกระบวนการสุดท้ายครับ เราก็ทำการบันทึก เก็บลงเครื่องเพื่อที่จะเอาไปใช้งานนะครับ ให้เรามาที่ ตรงนี้นะครับ มาที่ตรงนี้ นี่คือลูกศรนะครับเครื่องหมายแชร์นะครับ แตะที่เครื่องหมายแชร์ครับ แล้วให้เราทำการกำหนดนะครับ ความละเอียดในการ export นะครับในการเซฟจะขึ้นอยู่กับ โทรศัพท์ของแต่ละคนนะครับ โทรศัพท์ของแต่ละคนนะอาจจะมี ความสามารถแตกต่างกันซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็จะทำงานตามคุณสมบัติหรือตามสเปคของเครื่องนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับที่เหมาะสมก็คือนะครับ ขนาดที่เหมาะสมก็ผมจะเอาเป็นขนาดที่มาตรฐานเลยนะครับก็คือ ขนาด Full HD นะครับ 1080p นะครับคือ Full HD ก็มีความละเอียดที่ เป็นมาตรฐานนะครับที่ ดูแล้วก็ถือว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะฮะ จากนั้นแล้วครับเราก็กำหนดตรงนี้เป็น30นะฮะ เครื่องบางคนอาจจะมี60นะครับถ้า60ก็คือความ smooth นะครับมันก็จะมากขึ้นภาพมันก็จะราบรื่นขึ้นนะครับแต่เครื่องนี้ได้แค่30เฟรมนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรฮะเพราะฉะนั้นคือตั้งแต่25เฟรมขึ้นไปก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายครับเราก็กด Export ตรงนี้ ปุ๊บนะฮะจากนั้นเราก็รอครับให้ไอจุดสีแดงนะครับมันวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเรื่อยๆครับจนเต็มเดี๋ยวมันก็จะหยุดนะครับ นี่คือนะครับ เป็นการ บันทึกลงเครื่องนะครับ การเอาวิดีโอทั้ง3อย่างมาต่อกันนะครับมาประกอบด้วยกันจากนั้นมันก็จะ ควบรวมนะครับแล้วก็ทำเป็นวิดีโออันเดียวกันออกมาให้เราซึ่งนะครับ การที่เราจะ Export เร็วหรือช้านั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติเครื่องเหมือนกันครับ เครื่องที่นะครับมี CPU แรงๆมีแรมเยอะๆมันก็จะประมวลผลได้เร็วนะครับ เครื่องที่ช้าๆมันก็จะประมวลผลช้าครับ เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่ง ใกล้ละใกล้ละนะครับพอเรา Export จบนะครับ หน้าจอมันก็จะกลับมาสู่นะครับขั้นตอนการเตรียม Export เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับว่าการตัดต่อวิดีโอครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับ โดยเฉพาะถ้าหาก เราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะสามารถทำงานได้ง่ายมากๆเลย จบแล้วครับ เมื่อจบแล้วเราก็จะกลับเข้าสู่หน้าจอนี้นะครับ ถ้าหากเราต้องการทำงานต่อเราก็กดนะครับ ย้อนกลับมาที่ตรงนี้เหมือนเดิมครับ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ หรือเราจะเปลี่ยนวิดีโอ footage ตรงนี้เป็นแบบใหม่ก็ได้ แต่วิดีโอเดิมนะครับ รูปโครงป้ายกับรูปตัววิดีโอยังเหมือนเดิมก็สามารถทำได้ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ก็ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถดูหลายๆรอบก่อนนะฮะ แล้วค่อยทำนะครับ ดูประมาณ 3 รอบก่อนแล้วค่อยทำนะครับ ก็จะสามารถทำได้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ